สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูการสักคิ้วลายเส้นเพื่อเพิ่มทรงคิ้วให้ดูดียิ่งขึ้นค่ะ ลูกค้าท่านนี้พอมีขนคิ้วอยู่แล้ว แต่ด้วยที่เป็นคุณแม่และเริ่มทำงานนอกบ้านแล้ว จึงไม่มีเวลามาเขียนคิ้วแต่งหน้าเหมือนสมัยสาวๆแล้วค่ะกว่าจะตัดสินใจมาสักคิ้วได้ลูกค้าบอกคิดอยู่ตั้งนานเลย ช่างพัดก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ไว้ใจช่างพัดค่ะ ช่างพัดก็จัดให้แบบลายเส้นนะคะ เพราะคุณลูกค้าต้องการความเป็นธรรมชาติที่สุดค่ะ สักคิ้วลายเส้นจะเหมาะกับคนที่พอมีขนคิ้วอยู่แล้วนะคะ เวลาที่เราแซมเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะดูกลมกลืนดูไม่ค่อยออกว่าเราสักคิ้วมาค่ะ แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติจริง แต่ถ้าเกิดสำหรับใครที่ไม่ค่อยมีขนคิ้วหรือไม่มีขนคิ้วเลย อยากได้ลายคิ้วลายเส้นได้ไหม ก็ได้เช่นกันค่ะ เพียงแต่ว่าความเป็นธรรมชาติอาจจะมองไม่ถึงขนาดว่าเป็นธรรมชาติจริง ถ้ามองใกล้ๆนะคะ แต่ยังไงก็คือได้ลายเส้นตามที่คุณต้องการแน่นอนค่ะ สักแล้วก็สวยดูดีขึ้นทันที และก็ไม่เสียเวลาเขียนคิ้วแน่นอนค่ะ ลูกค้าชอบมาก ไว้กลับไทยอีกเมื่อไหร่ค่อยมาเติมสีรอบ2ได้ค่ะ เพราะว่าลูกค้าสักเสร็จก็บินกลับฝรั่งเศสเลยนะคะ ถ้าสนใจสักคิ้วสวยทักช่างพัดมาได้นะคะ หรือโทร 0654919699